สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับทายาทธุรกิจเนื้อๆเลยนะครับ กับความท้าทายแล้วก็วิธีก้าวข้ามความกลัวด้วยนะครับ ในฐานะที่คุณจะต้องไปคุมทีมเซลล์นั่นเองนะครับ เรียนตรงๆว่ามันมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะ ข่าวดีก็คือคุณเนี่ยมีแต้มบุญนะ คุณจะได้ดำรงตำแหน่งนะครับ ฐานะผู้สืบทอดโอกาสได้ขึ้นเป็นใหญ่เนี่ยมันก็แบเบอร์อยู่แล้ว เพราะว่าธุรกิจ ถูกสร้างมาเพื่อให้คุณสืบทอดนั่นเองนะครับ ข่าวร้ายก็คือถ้าคุณไม่ชอบล่ะ ถ้าเกิดว่าใจคุณไม่ได้มาทางธุรกิจ ไม่ได้มุ่งมาทางนี้ด้วยนะ อยากเป็นนักดนตรี อยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึกเลยว่าโอ้ no นะครับ มาทำในสิ่งที่ฉันเนี่ย ยิ่งเป็นงานขายด้วยอ่ะมันไม่เคยทำมาก่อนอ่ะ บางคนเรียนมาโอเคแหละอาจจะจบด้าน BBA บริหาร MBA เมืองนอกมาเต็มที่เลย แต่ว่าในมหาลัยส่วนใหญ่มันไม่ได้สอนการขายเนี่ยเด็ก เราก็ไม่รู้หรอกก็คิดว่าทำธุรกิจอ่ะกูเรียนมาทำ product ดีๆ เดี๋ยวลูกค้ามันก็มาเรื่อยๆ ประเด็นก็คือตอนขายเนี่ยคุณก็ต้องไปขาย CEO ชั้นนำอยู่ดีอ่ะไปขาย CEO เหมือนกันเผลอๆก็ลูกทายาทเนี่ย มันก็ต้องไปจบที่ขายครับ โดยเฉพาะธุรกิจ B2B Enterprise นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นความท้าทายที่แบบค่อนข้าง ใหญ่มากนะในชีวิตคุณเลยนะครับ มาดูอย่างแรกกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือการคุมเด็ก โดยเฉพาะลูกน้องที่เป็น senior นะครับ ลูกน้องที่ทำกับป้าคุณมานานอย่างเงี้ย ก่อร่างสร้างตัวกัน ส่วนใหญ่บริษัทหรือว่าโรงงานคุณเนี่ย อายุอาจจะมากกว่า 20 ปีนะ 20-30 ปีเนี่ย ตั้งแต่คุณยังไม่เกิดนะครับ ตอนเขาทำเนี่ยเขาก็มีคุณเนี่ยจนเรียนจบ คุณก็เลยมาเป็นผู้สืบทอด เป็นไปได้ว่าคุณจะไม่ได้ trust เท่าไหร่จากรุ่นใหญ่ในนั้น นะครับ ก็ไม่ได้เชื่อมือคุณ ไม่ได้เชื่อมั่นคุณ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะ สามารถไปนำอะไรทีมเขาได้อะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำไง มันก็ต้องมาสร้างความน่าเชื่อถือเนี่ยด้วยการลงไปขายนะครับ อันนี้ก็คือวิธีแก้ก็คือให้ได้ใจรุ่นใหญ่จริงๆเนี่ย เราต้องให้เกียรตินะครับ ยังไงประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่ คนที่เป็นซีเนียร์เนี่ยเขาก็ไม่ชอบเท่าไหร่ มันเป็นลำดับขั้นไง คือคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ ไม่มีประสบการณ์เนี่ยดันมาเป็นนายเขาอะ ถ้าคุณไม่ได้เจ๋งจริง ไม่ได้ทำอะไรให้ดู คุณก็จะไม่ได้ใจ แต่มีอีกวิธีหนึ่งครับที่แบบประเทศไทยซึ่งแบบมันมีข้อดีมากๆเลยก็คือว่าเราให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติรุ่นใหญ่ ให้เขาเป็นรุ่นพี่เราบอกไปตรงๆเลยว่าพี่ครับ ผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนเลยแบบอยากให้พี่สอนมากเลยเดี๋ยวผมไปด้วยเดี๋ยวผมแบบดูแล้วศึกษา คือเท่านี้คนที่เป็นซีเนียร์แล้วก็แบบเป็นลูกน้องเราเขาจะชื่นใจมาก เขารู้สึกว่าเขาได้รับเกียรตินะเขาได้รับการสนับสนุนจากคุณ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย อยากให้เขาสอนให้ถูกไหม มันก็จะรู้สึกเฮ้ยคุณเป็นเด็กเนี่ยแต่คุณเข้าหาแบบนอบน้อมไม่ใช่มาแอค จำไว้นะครับเป็น ถ้าพ่อสอนมาไงไม่รู้อ่ะแบบละครคุณธรรมอาจจะสอนให้คุณไปดูถูกสอนให้คุณแบบแม่งแอคเนี่ยอย่าทำนะครับมันไม่ได้เรื่อง คุณจะต้องแบบมีความเห็นอกเห็นใจนะครับคุณจะต้องแบบให้เกียรตินะไอ้เรื่องนี้เรื่องแรกเลยจะทำให้แบบการคุมทีมหรือการได้ใจคนในทีมอ่ะดีขึ้นเยอะมาก นะครับเอาเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับอย่างที่2เนี่ยคือการไปเจอของจริงกับป้าม้านั่นเองนะครับโดยเฉพาะดีลสำคัญเนาะเชื่อเถอะว่า ป้าม้าต้องออกโรงอาจจะนั่งเบนซ์นั่งซีรีส์7นั่ง S-Class อะไรก็ตามแต่คือรถประจำตำแหน่งเนี่ยคงเต็มบ้านคุณเนี่ยเวลาเขาออกไปเจอขาใหญ่อ่ะคุณต้องแต่งเต็มจำไว้นะครับฐานะลูกทายาทเนี่ยแต่งเต็มเพื่อให้ อีกบริษัทหนึ่งอีกโรงงานหนึ่งอ่ะเขารู้สึกเลยเฮ้ยไอ้ลูกทายาทคนนี้มันใช้ได้ว่ะไปเจอลูกค้าก็เหมือนเดิมครับนอบน้อมนะครับนอบน้อมแล้วพยายามเรียนรู้นะครับว่าเขาแบบชอบซื้ออะไรบ่อยๆชอบสั่งอะไรจากเราอะไรที่เขาพอใจของเราอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ธุรกิจของพ่อแม่เราอ่ะจะมีคู่ค้าที่ค้ากันมานานเนี่ยเขาจะขี่เขาเนาะไม่งั้นอยู่ไม่ได้หรอก 20-30 ปีเนี่ย ก็เอากลุ่มนี้ก่อนนะครับเพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ยังไงซื้อแน่ๆนะโอกาสที่มันจะซื้อเราต่อมันง่ายที่สุดแล้วที่สำคัญคือซื้อซ้ำเรื่อยๆนะครับคุณจะต้องไปทำความสัมพันธ์ที่ดีนะไปสร้างความสัมพันธ์ถ้ามีลูกน้องที่ดู key account ด้วยเนี่ยที่เขาแบบประสานงานกับหลายๆฝ่ายเนี่ยคุณจะต้องแบบไปเรียนรู้ทุกฝ่ายเลย เป็นไม่ได้ว่าลูกน้องเราเนี่ยคุยทั้งจัดซื้อผู้จัดการไปถึงเจ้าของเลยนะครับเราเนี่ยก็คือขอคุยหมดขอดูหมดนะครับ เพื่อให้เห็นว่า process เนี่ยเซลล์เรามันทำอะไรบ้าง ลูกค้าชอบสั่งซื้ออะไรเอาเรื่อง basic ที่ต้องรู้เลยนะที่ด่วนด้วยนะ ชอบซื้ออะไรชอบ สั่งอะไรเป็นพิเศษquotation เนี่ยมูลค่าอะไรรวมๆเท่าไหร่มันทำยังไงเอาไอ้เรื่องพวกนี้ก่อนมันจะได้เห็นว่าเฮ้ยของเราเนี่ยไอ้ที่ขายบ่อยๆมันคืออันนี้นะไอ้ขายไม่ค่อยดีคืออันนี้นะอย่างที่3เนี่ยคือการทำความเข้าใจ product ที่บ้านใหม่ คือจริงแหละอยู่บ้านเนี่ยกูเห็นแม่งทุกวันเลยอาจจะแบบเห็นจนเบื่อเลยแต่ก็อยากให้เรียนรู้อีกทีนะครับว่าเฮ้ยเราอ่ะมันมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงมันมีเรื่องความต่างกับคู่แข่งไหมโดยเฉพาะทายาทเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าคู่แข่งแม่งทำอะไรอยู่ คุณไปเรียน MBA เมืองนอกเมืองนาเนี่ยคุณจะต้องเอาเขาเรียกว่า business analyst เนี่ยมาวิเคราะห์แล้วคุณต้องวิเคราะห์ว่าแบบเฮ้ย มันทำอะไรได้บ้างวะ สินค้าเราถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยอันไหนมันดีหรือไม่ดีอันไหนเจ๋งไม่เจ๋งถูกไหมมันจะทำให้เกิดแบบความรู้ความเข้าใจนะครับเรื่องของธุรกิจเรื่องของสินค้า product ได้ดีขึ้นนะครับเวลาไปเจองานจริงอ่ะมันจะได้ตอบได้ มึงเป็นลูกทายาทนะเว้ยมึงก็ต้องเชี่ยวชาญกว่าลูกน้องดิ คุณก็ต้องไปถามป้าคุณความลับมันอยู่ตรงนั้นแหละไปถามบ้านเราเนี่ยแหละเฮ้ยของเราเนี่ยมันยังไงเพราะบ้านคุณอ่ะรู้ดีสุดแล้ว นะครับเผลอๆรู้กระทั่งต้นทุนเลยว่าเฮ้ยผลิตออกมามันเท่านี้เท่านี้เว้ยเพื่ออะไรครับเพื่อ การใช้อำนาจในการต่อรองนะบางอย่างอ่ะสมมุติว่าคุณเนี่ย จะต้องเป็นคนอนุมัติแล้วเพราะว่าคุณมีตำแหน่งคุณมีอำนาจใช่ป่ะช่วงแรกก็ให้ป้ามาเขาประคองมาก่อนนะประคองเรื่องของส่วนลดเรื่องของอะไรเงี้ยก็ดูว่าเฮ้ยลดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมเนี่ยคือจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็คุณเนี่ยจะได้แบบลองฝึกนะเวลาลูกน้องเขามาขอ approve จากเราเนี่ยเราก็จะเป็นคนอนุมัติตัวหลักแล้วนะครับอันนี้อย่างที่3แล้วนะ อย่างที่4เนี่ยคือเรียนรู้ศาสตร์แห่งการบริหารทีมนะครับ บริหารทีมขายผมให้ basic แล้วกันเพราะพูดเนี่ยมีเป็นชั่วโมงแน่นะครับก็คือเรื่องของทีมงานเนี่ยเราต้องรู้จักว่ามีใครมั่งเหมือนทีมบอล นะครับเขตที่เราดูแลนะลูกค้าเรามีใครนะครับมีดูแลครอบคลุมทั่วถึงไหม มีบางพื้นที่ไหมที่แบบงานหนักเกินไปหรือเบาเกินไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการจัดสรรเรื่องของทีมใหม่ นะครับความรับผิดชอบแต่ละท่านเป็นยังไงนะครับฐานเงินเดือนอย่างเงี้ยยอดขายที่อยู่บนหัวแต่ละคนผมให้สูตรง่ายๆนะถ้าใครอยู่มานานฐานเงินเดือนเยอะกว่าประสบการณ์มากกว่า ยอดก็ต้องมากกว่านะครับถ้าเด็กมาใหม่เนี่ยยอดก็ต้องน้อยกว่าเนี่ยมันแฟร์นะอันนี้คือวิธีที่แฟร์แบบง่ายๆวิธีการมองที่ตัวเลขเนี่ยคุณจะต้องแบบเอาเรื่อง KPI มาเป็นตัวตั้งและถ้าหลายองค์กรที่เป็นแบบเขาเรียกว่า Family Business KPI ช่างแม่งเนี่ยคุณจะต้องเริ่มในการสร้าง KPI แบบอย่างง่าย ก็แค่วัดผลว่าแบบ วันหนึ่งเนี่ยแต่ละท่านไปเจอลูกค้าเจ้าไหนบ้างนะครับควรจะมีขั้นต่ำเนี่ยเจอลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่เนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหม quotation ต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยวัน week หนึ่งเนี่ยเปิดกี่ใบนะครับมูลค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ มีการติดตามงานไหมพวกนี้ต้องเริ่มทำ sales report หรือว่าทำ CRM แล้วก็คือมีการกรอกนะครับว่าสถานะการติดตามแล้วก็เขาเรียก pipeline นะแต่ละที่เป็นยังไงเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถทำ forecast ได้นี่สำคัญมาก sales forecast ก็คือว่า เวลาเราคุยประชุมเซลล์เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเป็นรูปแบบมาตรฐานเช่นประชุม week ละครั้งนะครับ week หนึ่งอาจจะสักวันจันทร์เช้าๆอย่างเงี้ยเรียกเข้าประชุมเรียกเข้าออฟฟิศแค่ช่วงเช้าแล้วก็แยกย้ายได้นะอีก4วันไปขายของได้เลยเนี่ย จะได้มาไล่ pipeline ว่าเฮ้ยสิ้นเดือนเนี่ยตัวไหนจะปิดตัวไหนจะเป็นไงเพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องแบบไปดูหลังบ้านเหมือนกันนะครับคือเราเป็นทายาทไงเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ย pipeline มันเยอะนะสต็อกเราพอไหมนะครับทีมงานเราพร้อมติดตั้งไหมพร้อมส่งมอบหรือเปล่าบางทีอ่ะมันขายดีก็จริงแต่ว่ามันไม่มีคนทำเนี่ยมันไม่มีของเนี่ยเพราะว่า forecast ไม่ดีนั่นแหละใช่ไหมมันก็ต้องมาวางแผนนะว่าเฮ้ยสรุปเนี่ยมันทำงี้งี้นะครับ ก็จะเห็นภาพรวมคร่าวๆแล้วว่าคุณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการไปเจอลูกค้านะการออกตลาดเนี่ยการ set KPI การแบบ ไปกับ ลูกน้องนะครับออกตลาดเนี่ยสำคัญนะคือไอ้ช่วงวาง KPI ไปแล้วแล้วเขามีนัดใช่ไหมออกไปเจอหน้างานอันนี้อย่างที่5นะครับคุณจะได้ฝึกขายด้วยฝึกขายและ support ลูกน้องนะครับว่าคือเรามีอำนาจสูงกว่าบางทีเราสามารถแก้หน้างานได้เช่นส่วนลดอย่างเงี้ย แล้วลูกค้าเขาจะรู้สึกแบบเฮ้ยคือเราเป็นทายาทไง ก็จะได้รับอะไรบางอย่างที่แบบเขาเรียกการให้เกียรตินะตามลำดับขั้นนะครับช่วยลูกน้องปิดการขายได้อย่างเงี้ยมันจะได้เกิดเขาเรียกความผูกพันซึ่งกันและกันนะเขาเรียกว่า bonding ใช่ไหมเพราะว่าเราอ่ะคือทำงานหนักร่วมกับลูกน้องมาตลอดนะครับแล้วเราก็พร้อมเรียนรู้ไม่ว่าลูกน้องจะอายุน้อยหรืออายุเยอะกว่าเนี่ยเราให้เกียรตินะครับมันจะทำให้เราเก่งเร็วมากนะมันจะทำให้เราเก่งเร็วมากและเราจะได้ประโยชน์อีกอันนึงเลยนะคือเข้าใจตลาดครับเข้าใจ ธุรกิจเข้าใจ cycle ของมันได้เร็วมากยังไงก็ต้องไปให้ลูกค้าเนี่ยเป็นคนสอนนะสรุปเนี่ยอย่างที่6สุดท้ายเนี่ย ตำราที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือของจริงไงครับลูกค้าเนี่ยคือส่วนที่ feedback คุณได้แบบตรงไปตรงมาที่สุดละ คุณ present ไม่ดีคุณคุยไม่ได้เรื่องคุณไม่ทำให้เขาสนใจได้ผลก็คือเป็นไง ลูกค้าไม่ซื้อถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณแบบปรับปรุงตลอดคุณดูตัวเองคุณประเมินคุณให้ลูกน้องช่วยดู feedback ด้วยกันเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเอ้ยคุณเก่งขึ้นเห็นไหมคุณขายได้เก่งขึ้นคุณทำได้ดีขึ้นยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นหัวหน้าทีมขายแล้วก็เป็นทายาท ที่มีความสามารถอย่างเต็มตัวนะครับเอาเรื่องขายไว้ก่อนเพราะว่าผลลัพธ์ของการให้ป้าม้าดูเนี่ยคือตัวเลขนะมันตรงไปตรงมาที่สุดแล้วเพราะธุรกิจขาดตัวเลขไม่ได้นะครับคุณทำเรื่องขายได้ดีแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณจะมีอำนาจในองค์กรเนี่ยสูงขึ้นนะครับสุดท้ายที่เหลืออย่างที่7ก็คือการจัดการคนนะครับเช่นการจ้างคนการดูเรื่องของ lead อย่างเงี้ยการหาเอาเครื่องมืออะไรใหม่ๆเราไปเรียนสูงๆมาเราแบบ เป็นเด็กยุคใหม่เนี่ยการใช้โซเชียลมีเดียใช้การตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยช่วยในการแบบสร้าง lead ให้กับเซลล์อย่างเงี้ยทำเว็บไซต์ติดหน้าแรก Facebook Google อะไรก็ว่าไปนะครับ LinkedIn ทำเพจทำ PR ทำข่าวใช่ไหมทำอีเวนต์อย่างเงี้ยเนี่ยนะคุณต้องเอาความสดใหม่มาใช้นะครับจะได้ความได้เปรียบนะหรือว่าเรื่องของการจ้างคนเนี่ยโอเคเราก็ต้องดูฝ่ายบุคคลแล้วหน่อยเฮ้ยบริษัทเรามันต้องทำให้น่าทำงานก่อน ทำออฟฟิศทำแบบ นโยบายสวัสดิการให้มันแบบเหมือนคุณเนี่ยถ้าคุณอยากไปสมัครเนี่ยคุณไปสมัครงานบริษัท Google เนี่ยคุณอยากให้เป็นไงคุณก็ทำองค์กรเหมือนกัน องค์กรน่าอยู่มีพัฒนาศักยภาพองค์กรพนักงานตลอดมีโปรแกรมมีเรื่องของการ training อย่างเงี้ยเขียนคำเชิญชวนเนี่ยง่ายๆเนี่ยมันเขียนคำตอนสมัครงานเนี่ยหลายคนชอบใส่ว่าสมัครด่วน สมัครด่วนแล้วบริษัทก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ แทนที่จะเฮ้ยบริษัทเราจะเป็นผู้นำในเรื่องธุรกิจนี้นี่เราต้องการคุณให้มาช่วยแบบ ไปสู่เป้าหมายให้มันดูแบบน่าทำอ่ะเข้าใจไหมมันจะทำให้คนแบบที่มันมีความสามารถอยากส่งเรซูเม่มานะครับตอนสัมภาษณ์ก็มาดู process สัมภาษณ์เดี๋ยวค่อยทำคอนเทนต์ใหม่แล้วกันว่าสัมภาษณ์พนักงานยังไงให้มันรู้นะ หรือถ้าใครอยากมาแบบครบๆเลยนะครับวันที่19นะ Sales Director Class พิเศษนะครับ with Exclusive Dinner นะเริ่มตั้งแต่9โมงยัน2ทุ่มเลยนะครับเป็นวันพิเศษจริงๆที่ผมจัดแบบวันเดียวจบนะ หัวบวมแต่บอกเลยว่า connection ปึกมากนะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ได้ใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ